อ้าว แถวนี้เขาว่ามี เดี๋ยวเก็บลูกบอลกัน อ้าวทำไมไกลเกิน อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ อย่าให้เจอนะ
เดี๋ยวนะ
มันจะต้องอย่างนี้ต้องถอยหลังทางนี้
เฮ้ย
อุ้ย ปีศาจหัวเหม็ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่นึกว่าโปเกมอน
เอ้านี่ทำอะไรอยู่
เก็บโปเกมอนอยู่
อ้าวเหมือนกัน ทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้
กำลัง ช่วงนี้กำลังฮิตเกมนี้ออกมานี่โอ้โหเก็บได้
นี่ไงมันมาตัวนี้
30กว่าตัวแล้วเนี่ย
สองสามสามตัวเนี่ยสามตัว
<laughs> วันนี้3ตัวนี้
สามตัวเนี่ยหมุนเก็บลูกบอลก่อนเลย
โอ้โห นี่เกือบโดนรถเฉี่ยวไปหลายรอบแล้วเนี่ย
เมื่อกี้นะเกือบโดนหมากัดด้วย
ต้องระวังต้องระวัง
เดี๋ยวก่อนเอ๊ะเอ้า
เอ้ารายการมาอ้าวสวัสดีครับผม
มีกล้องมาด้วยอ้าวสวัสดีครับน้องๆเอาแล้วยังไงเก็บของเก็บของ
เก็บของก่อนเก็บของก่อน วันนี้รายการพี่อุ๋ยคือน้อง
มานอกสถานที่อีกแล้ว
ๆนอกสถานที่แต่ว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่เป็นสถานที่ที่แบบว่า ไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
ไม่ใช่เรื่องสนุก มันเป็น ค่อนข้างเศร้านะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยช่วงอายุประมาณสัก20กว่า30หรือ 30เนี่ย
เจอกันตามงานอะไร
เจอกันตามงานแต่งงาน
งานแต่งงาน
ถ้าพวกนี้ถ้าพวกแบบเรียนจบใหม่ก็จะเป็นพวกงานรับปริญญาของเพื่อน
อะไรอย่างนี้
มหาลัยนู้นมหาลัยนี้แล้วพอผ่านไปสักพักก็เริ่มงานแต่งงานแล้ว
งานแต่งงาน
พองานแต่งงานเสร็จอายุ30กว่าก็จะเป็นแบบไปเยี่ยมแบบดูลูกอะไรอย่างนี้มีลูกอะไรอย่างนี้นะครับว่าเป็นไงมั่ง
แล้วเดี๋ยวนี้อายุประมาณ 30-40
พอช่วงจะมันปลาย40เนี่ย
ใกล้ๆ40
<laughs> จะเป็นลักษณะของงานศพของคนสำคัญอะไรเงี้ย
อาจจะเป็น คุณพ่อหรือว่าคุณแม่หรือว่าใครเป็นญาติของคนที่เราเพื่อนกันที่เขานับถืออะไรเงี้ยนะ
หรือเป็นญาติอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ บางทีตอนเราเป็นเด็กๆเราก็เวลาไปบ้านเพื่อนเงี้ย
เออ
<laughs> เราก็จะเห็นคุณพ่อคุณแม่เขา
ใช่ใช่ก็ไม่อยากจะมาเจอกันในงานแบบนี้เท่าไหร่หรอกมันก็ไม่ดี
แต่ถ้าไม่มีงานนี้ก็ไม่ได้เจอกันนะ
โอมก็งานยุ่งกันไงมีทั้งลูกมีทั้งอะไรแล้วด้วยแล้วก็
<laughs> แต่ละคน ใช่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 
ห่างหายกันไปนานนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสหาเวลากว่าจะหาเวลากันได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยากลำบากไม่จับโปเกมอนไม่เจอกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ <laughs> แต่อย่างหนึ่งที่เป็นข้อคิดพี่เขาเรียกเป็นข้อที่น่าสนใจก็คือ เวลาผ่านไปเร็วแต่ทุกอย่างคือเกิดขึ้นได้หมดอย่าประมาท
ก็ทำให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ช่วงนี้เดือนสิงหาแล้ว
สิงหาวันแม่
วันแม่ไม่ใช่ สิงหากันยาตุลา ใกล้ช่วงฤดูการสอบPAT1รอบแรกของเด็กน้องม.6 แล้ว
โอ้ สนามสำคัญมาก
ๆเหลือไม่ถึง100 วัน
ไม่ใช่แล้ว100 วันนี่
เดี๋ยวจะเผาแล้วเนี่ยไม่ใช่
เวียนอยู่นู่น
เด็กบางทีก่อนเปิดเทอมนี่กะแบบอุ้ยเหลือเวลาเยอะเดี๋ยวค่อยอ่าน
แป๊บเดียวเชื่อสิ
ตอนนี้แบบวันนี้หลายคนจะมาบอกพี่อุ๋ยแล้วพี่หนูว่ามันไม่ทันแล้วล่ะ
ทำไงดี
ใช่ใช่
ก็ไม่ทันทำไงดี
นั่นแหละก็ต้องเตรียมตัวให้ดี อะไรที่เราอ่านอยู่ก็ต้องอ่านให้เต็มที่ ซึ่งเดี๋ยวตัวเนื้อหาที่ว่าจะคุยในเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ย
จะลงลึกละเอียดอีกทีนึงว่าควรจะเน้นอะไรตรงไหนยังไงเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะเป็นคลิป
รอบนึง
เดี๋ยวไปทีว่าจะ
วันนี้ใช่วันนี้เรามาแบบเฉพาะกิจนะเพราะว่าอยากจะมาพี่อุ๋ยอยากจะมาเตือนน้องๆก่อนว่าอย่าประมาทอย่าคิดว่าอีกนานใกล้แล้วจริงๆ
ใช่
ใกล้แล้วมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะอยากดูทิศทางก็ดูคลิปเก่าก่อนได้นะ
ใช่
ประมาณเดียวกันแต่ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่อุ๋ยจะมาบอกอีก
ใช่อัปเดตแน่นอนปีนี้
อัปเดตแน่นอนแน่นอนแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยว
พระ
จะเริ่มสวดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าไม่ใช่
ไม่ใช่
มีหน้าเราเขาเริ่มไม่ได้ขาดอยู่รูปนึง
ขาดอยู่รูปนึงไม่ครบเดี๋ยวไปช่วยก่อนไม่ใช่
งั้นวันนี้ลาไปก่อนดีกว่า
ได้
โอเคนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวหาต่อนะ
อยู่ไหน
<laughs>